โอ้โห
ทีหนึ่งอ่ะทีหนึ่งอ่ะ
มันยืนรอให้เขาเมื่อกี้นี้อืม
สไตล์เล่นเล่า เล่นบอลง่าย
จานเติ้ลเห็นบ่น่ะ
โอ้ยมายิงอ่ะ
ตัดอ่ะ
เฮ้ย
ตัดเส้น
วันนี้ครับวันนี้วันนี้
เฮ้ยโอ้ยตายสวนกลับ
จัดเติ้นอยู่ใส่เลย
คุณ
ลงไปทำไม
เฮ้ย
ไปเร็วโล่งเลย
เฮ้ย
มันบ่มีล้ำหน้า
นี่จานเติ้ลลงมาเอาบอลฝั่งนี้นี่ได้เลย
ตอนเติน
ได้เลย
บ่ได้ล้ำหน้า
แม่ครับเป็นคนมีแล้วนะ
มาแล้ว
โอ้โคตรมาละโคตรไปแลนมาละ
แล้วจะเจ้าจะอยู่
ถูเล่นนี่ดีแล้วโคตรมาละถู
โคนมากไหม
มาแล้ว
ใส่
เรียน
ขอโจ้ง
ตั้งแต่
มันเราเรียนนี่นี่
คือว่ายินเสียงรถเรา
มึงมาชุบอยู่ มึงมึงไปเตะตะกร้อแล้วเขาเขาเคยมึงเตะนะ
จ่าเตือนข่อย
โหเราย่าง
โอ้ยยิงเลย
จานเต้นไม่ได้บอลอีกแล้ว
แสดงว่าเราแล่นมานี่ย่าง แม่นบ่
งานเราเสียงแดง
จานเต้นมาฝั่งนี้ใช่ผมนี่
สวนกลับเหรอ
เออ จานฝั่งนี้แหละไม่ใช่อะไรกันซุนเออปากไหมอันนี้นั่นจานเต้น
สวย
ปัดขึ้นกัน
จานเต้นไหนจานเต้นไหน